สวัสดีครับ ช่างหยงไฟดีแบตเตอรี่ นี้จะมาดูแบต ที่ชาร์จ ฟักเซอร์ตัวนี้นะครับโหมดฟื้นฟูเป็นยังไง ชาร์จธรรมดากับชาร์จฟื้นฟูมันต่างกันยังไงนะครับ บางท่านสงสัย เดี๋ยวจะมาทำให้ดู อันนี้คือชาร์จปกตินะครับ อันนี้กระแสวิ่งอยู่ 4 แอมป์ อันนี้องศาน่าจะเพี้ยนไปนะครับมันวัดได้ 15 อุณหภูมิน่าจะสูงกว่านี้ 14 โวลต์นะครับชาร์จอยู่ 14 โวลต์ 4 แอมป์ นี่คือชาร์จปกตินะครับเดี๋ยวผมจะใช้คลิปแอมป์ วัดให้ดู 3.45 นะครับแอมป์ที่วัดจากคลิปแอมป์ ของ Unity นะครับตัวนี้ วัดแอมป์ DC 3 จุด กว่า ตัวนี้แจ้ง 4 ตัวนี้ 3 กว่านะครับ ตัวนี้คือโหมดชาร์จปกตินะครับ เราจะมากดปุ่มฟื้นฟูให้ดู ปุ่มกลางนะครับกดปุ่มกลางนี้ ปึ๊บกดไปหนึ่งที แล้วมาดูกระแส นี่นะครับมันจะวิ่งแบบนี้นะครับเวลาชาร์จฟื้นฟู กระแสมันจะ เพิ่มลดลดนะครับเหมือนกระดันกระตุกกระตุก กระชากเข้าไปนะครับ ขึ้นมา 4 แอมป์กว่าแล้วมันก็จะลด สวิงนะครับมีการสวิงของกระแสชัดเจนนะครับ ลงมาถึง 1 แอมป์ขึ้นมาคืน ถึง 4 แอมป์กว่าแล้วก็ลดลงไปนะครับ ลดขึ้นอย่างนี้คือโหมดฟื้นฟูนะครับมันจะทำงานแบบนี้ มันจะขึ้นหน้าจอว่า PUL นะครับ แล้วก็กระพริบ รูปแบตเตอรี่นี่กระพริบทั้งรุ่นเลยนะครับ แสดงสถานะก็ชาร์จ ปกตินะครับกระพริบ นี่คือโหมดฟื้นฟูนะครับ เหมาะสำหรับแบตที่มันเก่าๆลองกดฟื้นฟูดูครับที่ว่ามันชาร์จ เราก็คีบปุ๊บแล้วมันขึ้นว่าเต็มนะครับที่มันขึ้นว่าเต็ม เดี๋ยวกดโหมดกลับธรรมดา อันนี้เกือบเต็มนะครับ ถ้ามันขึ้นว่าเต็มฟูลเต็มนี่ก็ แต่ว่าไฟมันใช้ ไฟมันยังน้อยอยู่เนี่ยเรากดฟื้นฟูเลยครับ นี่ชาร์จปกติ 3 แอมป์กว่า ครับมันจะออโต้นะครับตัวนี้ ไม่ต้องไปปรับอะไร วัดให้ดู นี่ก็คือเดี๋ยวจะกดเอากดฟื้นฟูครับฟื้นฟูมันจะเป็นแบบนี้สัญลักษณ์นะฮะแบบนี้ มันจะวิ่งแบบนี้นะครับวิ่งขึ้นวิ่งลงวิ่งขึ้นวิ่งลง โอเคครับผม